ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมเก่าแล้วก็ใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้มีราคาทุเรียนนะครับผมวันที่ 24 มีนาคม 2566 นะครับผม มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบกันนะครับหรือบางท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับตามสถานที่ต่างๆที่การรับซื้อเขาก็ติดราคาชัดเจนนะครับผมก็นำหลายๆพื้นที่มารวบรวมไว้ที่นี่ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รู้นะครับเท่าทันกันนะครับผมกระดุมวันนี้ AB 210 นะครับ เกรด C 150 ส่วน D เนี่ย110 นะครับ ABC 190 บวกครับท่านผู้ชมครับ นวลทองจันทร์ AB 230 นะครับเกรด C 170 ส่วน D เนี่ย110 นะครับ ก้านยาววันนี้ AB 190 ถึง 200 นะครับเกรด C ก็ 140 ครับส่วน D นี่90 ครับ ABC 190 นะครับ โอฉีหนามดำวันนี้ AB 350 ครับท่านผู้ชมครับเกรด C 200 ส่วน D 120 นะครับผม แล้วก็มูซานคิงนะครับ AB 320 ครับ C 200 D 120 ABC 300 นะครับนี่คือมูซานคิงส่วนนกจิบนะครับ AB 180 นะครับเกรด C 130 D 90 ครับ ABC 160 ครับผมส่วนชะนี AB 180 นะครับเกรด C 140 ABC 160 ครับพวงมณีวันนี้ AB 220 นะครับ เกรด C 160 ส่วน D เนี่ย110 บวกนะครับ ABC 200 ครับผม มาที่ทุเรียนพันหมอนทองกันบ้างนะครับ AB 230 นะครับ เกรด C ก็ 180 ส่วน ABC 190 บวกครับท่านผู้ชมตกไซส์100 นะครับผมนี่คือ นี่ยังไม่หมดนะครับก็เอามาแค่นี้ก่อนนะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ คลิปที่ท่านได้ดูอยู่นี้เป็นบรรยากาศที่จังหวัดจันทบุรีผมก็เคยเอาลงแล้วนะครับก็ไม่มีคลิปที่จะลงก็เอาภาพพวกนี้มาประกอบนะครับเพื่อที่จะอ่านราคาให้กับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับจุดนี้เป็นจุดถนน จันทบุรีนะครับ มุ่งตรงเข้ากรุงเทพมหานครนะครับมาจาก แถวตลาดเนินสูงนะครับออกมาไม่ไกลก็จะอยู่ซ้ายมือใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะอุดหนุนพี่เขานะครับแม่ค้าน่ารักนะครับผมตลอดริมข้างทางถ้าผมมีโอกาสผมก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมลงช่องนี้นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ yutthapong ด้วยนะครับตลาดค้าส่งผลไม้นะครับมีที่จังหวัดอะไรบ้างนะครับผมถ้ามีโอกาสเดินทางไปผมจะถ่ายให้นะครับผมค้าขายร่ำรวยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ